สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง t e f o n .com เช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่องรีวิวอัปเดต PES สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ มาดูกันครับ PES อัปเดตมาประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคมวันพฤหัสมาดูครับ PES อัปเดตมาพฤหัสนี้มีอะไรใหม่ครับ มาดูทีละอย่างกันเลยครับมาที่ event mode กันก่อนนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม National Team Challenge กับ National Team Tour ครับ ก็จะหมดเขตเป็นวันจันทร์นี้นะครับ ไปเล่นกันได้แข่งกับบอทครับ eFootball ครับ Match Day น่าจะมาพรุ่งนี้นะครับ World Cup Challenge ครับก็แจกเป็น Special Trainer ครับ เลือกทีมแล้วก็ไปเล่นกันได้เลยนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ แจก Special Trainer แล้วก็ Pass อ่าเป็น skill coach อะไรต่ออะไรไปครับ Open Challenge ก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน จี พี เหมือนเดิมครับไปเล่นกันได้ครับแข่งกับคนนะครับอันนี้ Match Day น่าจะมาเป็นวันศุกร์นะครับพรุ่งนี้ครับ ผมอัดไว้วันพฤหัสนะครับ ก็อันนี้อัปเดตนักเตะก็ไม่มีอะไรครับ นักเตะทุกคนจะอยู่ในเกรด C ครับ ถ้าเป็นตำนานกับไอคอนน่าจะขึ้นไป B นะครับ อันนี้ก็อัปเดตข่าวสาร มาดูตัวแพ็คครับบล็อกดอยยังไม่มานะครับ จะมาวันจันทร์นะครับ Iconic Moment ARSENAL ครับ แฟนปืนนะครับ มาแล้วครับนำทีมมาโดยเดนิสเบิร์กแคมป์ครับเฟเดริกลุงเบิร์กโรแบร์ปีแลสครับสามคนสามสัญชาติกันเลยครับเบิร์กแคมป์นี่เป็นของฮอลแลนด์ครับเฟเดริกลุงเบิร์กของสวีเดน และโรแบร์ปีแลสของทางฝรั่งเศสนะครับสามคนครับ ตัวรุกทั้งสามคนเลย นาคามุระครับ ไอคอนจากเป็นของญี่ปุ่นนะครับ นาคามุระกองกลางครับบอลทองไอคอนแฟนชอยส์อังกฤษอังกฤษลีกพรีเมียร์ลีกก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมเปิดหลายรอบแล้วยังไม่ได้คนที่อยากได้ครับ มาแทบจะทุกคนแล้วครับ ซ้ำไม่รู้จะซ้ำยังไง เปิดก็ยังได้ไม่ครบนะครับ แล้วก็แพ็คมาใหม่ พี ที ดับเบิลยู ยูโร สองพันยี่สิบครับแฮร์รี่เคนแฮร์รี่แม็กไวร์เลโอนาร์โด บูนุชชีอาริลาป็อก มาโกเวรอตติครับ เจนจิดอนารุมาเฟเดริโกเคียซ่า จอร์จินโย ลุคชอ เบลฮอยแบก แล้วก็คนนี้ครับ ดาวสการ์ดครับของเดนมาร์กอีกหนึ่งคนครับ บอลดำเลยครับ ปีกซ้ายเป็นดาวรุ่งอายุ ยี่สิบ เท่านั้นครับคนนี้ ซัดฟรีคิกเข้าไปสวยงามครับ นัดที่เจอกับอังกฤษ ก็ทีมแชมป์อิตาลีมาทั้งหมด ห้า คนเลยนะครับ ก็มีโบนุชชี เวรัตติ ผู้รักษาประตูอย่างดอนนารุมม่า เกียซ่า แล้วก็จอร์จินโญ่ครับ ห้า คนเลยครับ แล้วก็ของรองแชมป์อังกฤษมา สาม คนครับ ก็เป็นเคน แฮร์รี่เคนครับ แม็กไวร์ แล้วก็ลูกชอนะครับ สเปนก็หนึ่งคนก็เป็นลาป็อกครับ แล้วก็เดนมาร์กอีกสองคนเป็นฮอยแบกกับทางดัมสการ์ดครับ เรียบร้อยแพ็กก็มีประมาณนี้ครับ ในคลิปนี้เราจะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Pedro abre pelas pontas. É isso. Esse é o time que sabe jogar aberto pelas bandas, pelos flancos, como você quiser. E sabe querer saber jogar você. Assim chegamos ao final da partida desta tarde e com ela vamos encerrando também as nossas transmissões. Mauro, obrigado aqui por ter nos ajudado. Até a próxima. Foi um prazer, Milton. Um grande abraço a todos.